อุ้ย
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมหน่อย อือ
เต็มเลย
ตัวยาวยืดเลย
สูง
เฮ้ยพี่ต้อมเจ็บขาอยู่นะ
โอ้ยปึ้งปึ้ง เออ เออ เอาละครับแต้มสามน้องวาว
ครับวันนี้ก็ น้องหมิวได้รับภารกิจนะครับ
หาไส้เดือน
ให้มาตามล่าหาไส้เดือนอีกแล้วนะครับวันนี้จะ ใช้ไส้เดือนนะครับเป็นเหยื่อนะครับในการตกปลา แบบคันไม้ไผ่นะครับแบบชาวบ้านเลยเอาแบบดั้งเดิมเลยที่เราเคยตกกันตอนเด็กๆเลยเนาะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาลองขุดหาไส้เดือนกันดูนะครับ
อุ้ย
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมหน่อย อือ
เต็มเลย
ตัวยาวยืดเลย นี่ไง เต็มไปหมด
นี่ ตัว
โอ้ยมันยาวจังอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัว ตัวนี้ภูมิใจนำเสนอ
นี่ เท่าไหร่เนี่ยฟุตหนึ่งได้ไหมเดี๋ยว
เนี่ย ดู
โอ้
โคตรยาว
ไหนยืดดิ
ดูดิเนี่ย เนี่ย
เกือบไม้บรรทัดหนึ่งอะไม้บรรทัดหนึ่งได้เลยเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว เอฟ ซี จะกินข้าวไม่ลงนะครับโอเค ไป
โอเคหลังจากที่น้องหมิวกับน้าเนนนะครับไปขุดไส้เดือนมาก็ได้มาพอสมควรนะเดี๋ยววันนี้เราจะเอามาทำคอนเทนต์นะครับตกปลาดุกใน
ได้มาอะไร
บ่อของเรานะครับเอ่อวันนี้เราใช้วิธีการเนี่ยใช้คันเบ็ดไม้ไผ่ทุ่นรองเท้าแตะใช่ไหมนี่อันนี้นะครับ
ค่ะ
เราถ่ายกันมาหลายรอบแล้วกับอุปกรณ์ชนิดนี้นะครับก็ได้รับความนิยมเลยเพราะว่าเป็นวิธีการตกปลาที่น่าจะเคยกันทุกคนนะครับ
ครับ
แล้วก็เหยื่อที่หาได้ไม่ว่าจะเป็นกุ้งฝอย
แมงมุม
ไส้เดือนอ่ะน้องอ่าแดนบอกว่าแมงมุม
แข่ง
อ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาทำเอ่อคอนเทนต์แข่งขันกันนะครับ
แข่งกันเลยดีกว่า
<laughs> นึกว่าโกรธอะไร แข่งใช่ไหมเออก็ดีนะมันจะได้ตื่นเต้นเร้าใจไงก็เดี๋ยวให้หาปลาใหญ่ดีกว่าให้
ใช่ค่ะ
ครับ
เด็กๆอะตกกันประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วหาปลาที่ใหญ่สุดของตัวเองอะที่ตกได้เอามาเทียบกันใครน้ำหนักน้อยสุดโดนบทลงโทษดีไหม
ดีครับ
วิ่งรอบนี่เลย
ดีค่ะ โอ
โอ้
้
ย
รอบเนี่ยรอบบ่อเนี่ยเอาไหม
เอา
เออแล้วก็เจออะไรก็แล้วแล้วแต่จะเจอเสือเจอสิงเจอให้ได้
เจองูกันนี้ป่ะพี่ตั้ม
นั่นแหละตรงนี้เยอะมากจะบอก อ่าโอเคเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์แล้วก็เดี๋ยวมาแข่งกันนะครับครึ่งชั่วโมงขอดูอุปกรณ์ของแต่ละคน
ครับผม นี่ครับ
นะครับอันนี้อะไรอะคันเบ็ดไม้ไผ่
ใครครับ
เวทเท่าไหร่ของหมิว
สิบสิบสองค่ะ
สิบสอง อ๋อทำไมโคนคันกับปลายคันมันใกล้เคียงกันเลย
วันแบบอ่อนๆหน่อย
อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับสายเอ็นก็จินดามณีตัวเบ็ดก็จินดามณีเบอร์อะไรหมิวที่เตรียมมา
แปด
เบอร์แปดกันใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคพร้อมยัง
ใช่ค่ะ
พร้อมแล้ว
เพราะค่ะ
ไปพร้อมแล้วเกี่ยวเหยื่อตกครับ ตอนแรกจะให้ครึ่งชั่วโมงดูแล้วปลาน่าจะเยอะนะครับเอาแค่สิบห้านาทีพอ สภาพก็นี่ครับอย่างที่เห็น เอฟ ซี นึกว่าลุยป่าอเมซอน เอาละครับมีต่อแล้วครับน้องหมิวเอาละครับทุนย้อนทุนย้อนครับวัดติดแล้วแล้วครับ
ขอไซส์สวยๆ
เอาละครับใหญ่หรือเปล่านะครับโอ้โหเป็นไงครับ action คัน
ขอไซส์สวยๆ
action คันคุมไม่อยู่ เออมาแล้วครับแต้มแรกครับยกได้ไหมยกเลยนะครับไม่มีใครช่วยนะครับผม
โอ้โหมันจะ
นี่ปลาดุกครับอ๋อ
โอ
มาแล้วแต้มแรกนะครับไปเรื่อยๆครับ
้ ไซส์พอได้ไหมคะ
อ่าใช้พอได้หรือเปล่าไม่รู้นะจะวิ่งหรือว่าจะยังไงนะ
มันยาวๆอ่ะ
อ่าเก็บไว้ก่อนได้ เอาละครับน้องวาวน้องวาวปึ้ง นี่อยู่เหมือนกันครับ เออลุกขึ้นมาแล้วครับไส้เดือนของโปรดเขาเลยแหละอุ้ยใช้สวยไหมวาว อ่ายกขึ้นมายกขึ้นมาเก็บใครเก็บมันนะ อืมแหมผอมไปนิดนึงแต่ว่าตัวยาวใช้ได้ครับ อ่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ส่วนใหญ่ปลาดุกนะครับถ้ามันตอดแล้วมันก็จะกินเลยครับ ไม่ค่อยระแวงเท่าไหร่นะเป็นปลาที่ ก็ถือว่า โอ้ยมันจะกินทุ่นหรือไงน่ะเอาละครับจมไปแล้วโหย
โอ้โห
นี่ยาวเฟื้อย
ยาวพื้นเลย
ใหญ่ไหมหมิวไม่ใหญ่เหรอ
ว่าใหญ่ค่ะ ดูดิ
เอาละครับสองตัวแล้วครับเขา
ดูดูปลาไหล
นึกว่าปลาไหล นะ เกี่ยวยังไง โอ้โหยาวเฟื้อยยาวเฟื้อย
เกี่ยวไว้ในสายเลยได้ไหม
จริงๆแบ่งเป็นสองรอบก็ได้นะหมิวยาวขนาดนั้นนะ
พี่ตั้มเกี่ยวไว้ในสายเลยได้ไหม
แล้วมีพอไหมนะเหยื่อ
โอ้เยอะค่ะ
เหรอโอเค
ฮึบไปแล้วมาแล้วครับตัวแรกอือหือไซส์สวยตัวนี้ อือหือ ไซส์สวยจัด เองทำอะไร ฮะ
โอ้โหพี่ตั้มเดินขึ้นทั่วบ่อเลยอะ
อืมมันออกไกลแล้วไงตอนเนี้ย เริ่มระแวงโอ้ยโอ้ยทุ่นจมไปเลยครับไม่ตอดไม่อะไรครับอยู่ๆจมไปเลยครับวัดมือเดียวด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยมีไซส์ไหมหมิว
โอ้โหมันยาวอะ
เอ้ย
มัน ว่าความยาวไม่ได้เหรอ
<laughs> เออถ้าวัดความยาวนี่มีลุ้น เอาละครับน้องหมิวไปสามตัวแล้วนะเดี๋ยวจะให้ตกคนละห้าตัวนะครับแล้วก็คัดตัวที่คิดว่าน้ำหนักมากที่สุดมาแข่งกัน ไม่ต้องมานั่งจับนั่งให้อาหาร
ไปแล้วตัวที่สองมาแล้วครับ ของแบงค์ตัวที่สอง
กินอะไรเป็นเว
โอ้ยตัวนี้อ้วนตับเลย อื้อหือตัวนี้อ้วนมากครับ ท้องป่องเลย เอาละครับสองตัวนะครับ ให้เลือกปลาหนึ่งตัวจากห้าตัวนะครับที่ตกได้ เดี๋ยวจะมา ชั่งน้ำหนักแข่งกันนะครับใครได้หนักที่สุด จะเป็นผู้รอดจากการโดนทำโทษนะฮะ
ถ้าแข่งจำนวนนี่ว่าวตายเรียบร้อย ไปอีกแล้ววิวโอ้ยไม่รู้เรื่องครับ
ไม่ได้มอง กำลัง
มองคนอื่นมองทุ่นคนอื่นน่ะ
ไม่ใช่มอง
สมแล้วที่ตีนบวม
ได้ช่วงนี้เขามาแรงเขาก็รังแกเรา
<laughs> บอม ไปอีกแล้ววาวตัวที่สองของเขาครับ อือหื
อุ้ยใหญ่ตัวนี้ใหญ่
อแถแถแถแต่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 มาเลยใสสวยด้วย เอาละครับ ยกได้ไหมครับ ยกได้ไหมครับเรียบร้อยครับตัวนี้มีลุ้นครับโอ้โหอาจจะรอดครับไม่ต้องวิ่งหรือเปล่าตัวนี้
A few moments later.
โอตาน้องหมิวเหลือตัวเดียวด้วย ตัวสุดท้ายนี่ต้องเน้นๆหน่อยนะหมิวหมิวไปเอาเหยื่อมาอ่อยเพิ่มดิ โอ้โหว่าวนี้แต่ละตัวนี้บึ้มบึ้มเลย
มากินทั้งที
จะเป็นปลาดุกไซส์ไหนไปแล้วไปแล้วตัวนี้ไม่ใหญ่นะครับ เป็นปลาผอมนะครับยาวมาเลย
หมิวลายตื้นหรือลายลึกอะ
ตื่นค่ะ
เออลองเอาลายลึกดิ ลงหน้าดินอาจจะดุกใหญ่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ลองสังเกตน้องว่าว น้องว่าวเขามี ทักษะอะไรเงี้ยสูง
เฮ้ยพี่ต้อมเจ็บขาอยู่นะ
โอ้ยปึ้งปึ้ง เออ เออ เอาละครับแต้มสามน้องว่าว เอาแล้วหมิวตัวสุดท้ายครับเขายังไงตัวนี้
ไม่ใหญ่
เอาละครับมาวัดกันนะครับ
มันนั่งมันยาวอ่ะยาวทุกตัว
ใหญ่ทุกตัว ไปแล้วน้องวาวตัวที่สี่ครับ
โอ้โห
<laughs> นึกว่าปลาไหล
แต่ละตัว
ส่งดีหน้าดินไปแล้วไปแล้วอือหืออือหือโอ้ยแรงดีแรงดี อือหือ ของน้องแดนเหลือโควต้าอีกหนึ่งตัวนะครับ หาปลาตัวสุดท้ายขึ้นมาแล้วก็ไปเลือกปลาของตัวเอง หาปลาตัวที่ใหญ่ที่สุดคิดที่คิดว่ามีน้ำหนักเยอะที่สุดนะครับ
จะถามมาก่อนเขาส่งจริง
ปึ้งเอาแล้วครับตัวนี้ครับโอ้โหแถตัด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 มาเลยครับ วาย
โอ้โห
สัน อ่ะมาเดี๋ยวมาเลือกแล้วก็มาชั่งกันนะครับใครจะได้วิ่งลุยป่าอเมซอนนะครับผม เอาชั่งก่อนเลย
ฮะ งั้นก็เลยเหรอ
เออ
เอาเลยเปล่า
อ่า ว้าบโอ้ยตัวนี้ครับดูดีๆนะฮะหกกับอีกสองขีดครึ่งได้ไหม อ่าโอเค
เออหกจุดสอง
แพ้วะ
เอออันนี้หกจุดสอง
หก จุดสองขีด
เอาเอาตรง
หมิวอ่ะแดนแดนแดนไป หัวเราะแบบแห้งๆนะฮะเฮ้อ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  ไม่ถึงหกขีดครับ อันนี้เท่าไหร่
ของแดนห้าสาม ห้าสาม อ่า หมิว
พี่จ้าไม่ต้องช่างหรอกวิ่งเลยดีกว่า
<laughs> มีบอกไม่ต้องช่างวิ่งเลยเฮ้ยยาวอยู่นะ
ไม่ถึงไม่ถึงห้า
เรียบร้อยเรียบร้อ
เรียบร้อยครับ
ย
ไป เอาไม้ไปด้วยไม้ไปด้วย
พี่จ้าเจ้าค่ะ
A few moments later.
ขอเอาไม้ไปกันตัว
ไหน
เอาไว้ตีงู
ไม้แค่เนี้ย
ใช่ค่ะ
เอาไปทำอะไร
ตีงู
โอ้โหตีงู วิ่ง
ไม่ว่า ลุยยากฮะ
เจอไหม เจอไหม
ไม่เจอ
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มี
คือเราถือไม้ไปแล้วมันมันไม่น่าจะกล้าออกมาได้
ใช่ค่ะ
อืมเป็นยังไงวันนี้แบบโอ้โหได้แบบอันดับโลอะไรเงี้ย
มันสูสี
สูสีมากเลย อืมล่าสุดหลุดไปแล้วครับ
<laughs>
<laughs> โอเคก็อ่ะเป็นยังไงบ้างหมิววันนี้แพ้น้องว่าวขาดลอยเลยนะ
เขาก็แข่งกัน
หยอกหยอกหยอกนะการแข่งขันก็ต้องมีแพ้มีชนะเป็นธรรมดานะครับวันนี้เป็นวันของเขา
ใช่
ต้องยกให้เขาจริง
ต้องมีแพ้ชนะ
ชนะบ่อยจนเบื่อละแค่นั้นแหละ
ทำไมวันนี้แพ้อ่ะครับ
เดินจะปวดขาเลยนะเดินกระเพกกระเพกเลยขาบวมเลยนะครับดูดิโดนงูเห่ากัดเมื่อกี้นะเอาเหรออ๋อที่บวมๆนี่คือเตะแดนมา
เตะบอลสเต็ปโหดเกิน
อืมไปเตะคานเอาหรือเปล่า อ่าโอเคก็ไว้มีโอกาสนะครับก็จะมาขุดไส้เดือนหาตกกันใหม่นะครับผมชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ได้นะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีคร
<laughs> สวัสดีค่ะ
ับ
บ๊ายบาย
ดูดิเล่นเป็นเด็กเลยนะครับ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ถ่ายรูป
นี่ก็ยี่สิบเก้าจะสามสิบแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs>